สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม คันนี้เจ้า ZX สิบ อาร์ นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบหกแท้นะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ เฟรมข้างคาร์บอนครบนะครับ ท่อแต่งนะครับ ครอบอาร์มคาร์บอนหมดนะครับ ปั้มหลังแต่งนะครับ ยางยางยังเหลือเยอะนะครับผม ครอบถังคาร์บอนนะครับ กันสะบัดนะครับ แผงคอนะครับผม คันนี้เลขไมล์ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ หน้าคาร์บอนนะครับ มีดักลมนะครับผม คันนี้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ กรองน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ซีลโช้คหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ บิดตามรอบเลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนเลยนะครับ หน้า สิบแปด สะอาดนะครับ สต็อปเปอร์สวยเดิมนะครับ เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ